โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะคนยังไม่กดติดตามมีมากกว่า 85% เลยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
Zombie Apocalypse.
โอเคครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะพามารีวิวแพ็คชุดอุปกรณ์พลังช็อตนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับปืน ส่วนปืนก็จะเป็นปืนลูกซองซองเวทมนต์นะครับทุกคน ก็ความเสียหาย 4 ระยะ 1 แม่นยำ 1 แล้วก็คล่องตัว 3 นะครับผม หัวก็จะเพิ่มความเสียหายจากปืนสั้น 50% นะครับ ก็เป็นปืนลูกซองนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายจากอะไรเนี่ย จากการระเบิดใดๆถึง 15% แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 5% เมื่อใช้ปืนพกสั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูในเกมกันเลยนะ แบบนี้แล้วกัน ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ย ตกใจเลย เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ใช่เปล่า โอ้สองนัดแตก เฮ้ยแรงจัด เฮ้ยไปเจาะหน้าผาเข้าเลยนะเนี่ย ดูดิทุกคน เจาะหน้าผาเข้าเลยนะเนี่ย ปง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 โอ้แต่ระยะปืนมันสั้นไปหน่อยนะครับผม แต่ก็ระยะใกล้ก็แรงนะครับ ดูดิยิงไม่ถึงนะถึงแค่นี้แต่ระยะใกล้มันแรงมากเลยนะครับ ดูดิ สุดจัดเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเจอวิบแลดโอ้โหวิบแลดกูโอ้โหไม่ทันโอ้ตายเลยเอาใหม่นะครับเอาใหม่จะวิบแลดโง่นี่นะครับโอ้โหเม็ดเดียวเดี๋ยวรอวิบแลดเกิดใหม่นะครับทุกคนเฮ้ยผมมาเจอวิบแลดเฉยวะโอ้โหกระตุกจังวะเดี๋ยวรอวิบแลดมานะครับผมมาละประมาณ3-4แม็กตายนะครับหรือผมยิงไม่โดนผมก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้นะครับลองใหม่นะครับทุกคนปง ประมาณ3แม็กตายนะครับ ดูดิ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม